Run to Love รีเทิร์น to รัก บทที่ ยี่สิบสาม แลกกัน แอลที่เห็นภาพดังกล่าวเต็มสองตา ก็หวีดร้องสุดเสียง พยายามจะพุ่งตัวไปที่ราวบันไดด้วยความเป็นห่วง แต่กลับถูกปองพลล็อกคอดึงเข้าหา แอลตอนนี้สมองขาวโพลนไปหมด ปากอ้ากว้าง แต่เพราะถูกล็อกคอ แทบขาดอากาศหายใจ แม้แต่เสียงก็ไม่สามารถเปล่งออกมาให้เล็ดลอดปองพลหัวเราะสะใจที่เห็นน้องนอกไส้ใกล้หมดลมหายใจ กับอาคเนย์ที่ตะเกียกตะกายพยายามพาตัวขึ้นเหนือน้ำ เขาก็นึกสนุก ยิงรัวๆลงไป ทำให้อาคเนย์ต้องดำลงไปให้พ้นวิถีกระสุนอย่างรวดเร็ว ไอ้เน มึงขึ้นมารับกระสุนกูก่อน ปองพลชอบอกชอบใจ คลายกล้ามแขนที่ล็อกคอแอล ก่อนที่อีกฝ่ายจะหมดลมหายใจ แต่ไม่ละความพยายามนอกจากแอลจะหมดสภาพลงไปนั่งพิงราวเหล็กแล้ว มันยังทรุดลงนั่งยองๆ เอามือเชยคางแอลแล้วสะบัดอย่างแรงจนหน้าหัน ไอ้โรคจิต ปากดีนักนะมึง ปองพลด่าไม่พอ ยังดึงผมแอลอย่างแรง แล้วเหวี่ยงไปอีกทาง เดี๋ยวมึงได้ตามไอ้เนไปเร็วๆนี้แน่ แต่กูต้องได้ถ่ายคลิปมึงร้องขอชีวิตก่อน จะได้ส่งให้แม่ดูเป็นที่ระลึก จะได้รู้ว่าเวลาถูกพรากของรักเป็นไงเผื่อมันจะอกแตกตายตามมึงไปอยู่ในนรก ไอ้สารเลว จะทำก็ทำกู อย่ายุ่งกับแม่กู แอลระเบิดเสียงขู่ กลัวจังเลยว่ะน้องชาย ปองพลว่าน้ำเสียงล้อเลียน จบก็หยิบมือถือขึ้นมาเริ่มถ่ายภาพ โฟกัสเข้าที่หน้าแอลอย่างจงใจ เห็นเลือดไหลเป็นทาง มันก็ยังไม่สาแก่ใจ ร้องสิ ร้องให้ดังๆ ทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ เผื่อบางทีกูจะเมตตายื้อเวลาตายมึงออกไปอีกหน่อย ส่วนไอ้เนเหรอ รอให้มันขึ้นอืดสักสามสี่วัน ศพคงสวยพิลึกล่ะ สภาพคงทุเรศลูกตาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ปองพลพูดปั่นประสาทแอลจบ ก็กดบันทึกวิดีโอ ทว่าถ่ายได้ไม่ทันไร เสียงตวาดของชายวัยกลางคนก็ดังขึ้น ไอ้ปอง หยุดทำตัวเหลวไหลสักที ปองพลตกใจ ตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะ เขากลายเป็นเด็กเล็กๆที่ถูกจับได้ว่ากระทำความผิดอันไม่สมควร จนกิริยาลนลาน พ่อ ปองพลหันไปตามเสียงเรียกก็พบว่าเป็นพ่อจริงๆ สายตาของพ่อที่มองมาทำให้รับรู้ได้ว่าพ่อผิดหวังในตัวเขาเหลือเกิน พ่อมาได้ไงอ่ะ ปล่อยแอลแล้ววางปืนลงซะ ทรงพลบอกสีหน้าเครียดจัด เพราะลูกที่โง่เขลาทั้งยังก่อเรื่องไม่หยุดหย่อนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ปองพลทีแรกก็เสียใจ แต่ก็ผิดหวังไปด้วย เพราะเห็นวาสนาที่ตามขึ้นมา และยืนข้างกันกับทรงพล เธอจ้องเขาด้วยแววตาผิดหวัง ก่อนจะรีบเข้าไปหาแอลที่สภาพร่อแร่เต็มที อิน เป็นไงมั่งลูก แม่มาทำไม มันอันตราย แอลเสียงแผ่ว น้ำตาไหลอย่างกั้นไม่อยู่ ที่เห็นแม่หน้าซีดเผือดขนาดนี้ ก็แม่เป็นห่วงแก วาสนากระซิบ ขณะประคองแอลแนบอก ไม่เป็นไรแล้วนะลูก ครับแม่ แอลรับคำ แล้วเนล่ะ แล้วเนล่ะ ที่สอนอบอกว่าเนตามมาช่วยอินไม่ใช่เหรอ พี่เน พี่เนเขา แอลร้องไห้ซบหน้ากับอกแม่ ก่อนกั้นสะอื้นแล้วเอ่ยเสียงแผ่ว พี่เนพลัดตกทะเลไปแล้วแม่ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง มันยิงพี่เนแม่มันยิงพี่เน โธ่ วาสนาหันรีหันขวาง มองหาทรงพลที่ยืนอยู่ไม่ไกล ก่อนจะมองลงไปในท้องทะเลกว้าง ที่เริ่มมีฝนลงเม็ดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใจก็หายนึกถึงคนรักของลูกชาย เธอไม่เคยเกลียดอาคเนย์เลย ไม่เคยเลยสักครั้ง เพราะรู้ว่าลูกชายคนเดียวของเธอรักเด็กคนนั้นมากมายเพียงใด เธอยังเก็บเครื่องบินกระดาษไว้ โดยไม่เคยให้แอลรับรู้การมีอยู่ของมัน แม้ว่าจะหมดสภาพเพราะตกน้ำจนเละเทะไปแล้วก็ตาม วาสนายังเก็บไว้เพราะไม่อยากทำลายน้ำใจลูกรักมากไปกว่านี้ แต่ดูตอนนี้สิ เห็นลูกรักร้องไห้ฟูมฟายราวกับใจสลาย คนเป็นแม่อย่างเธอก็ใจจะขาดร้อนๆ รู้งี้ ถึงคำนี้จะมาตระหนักได้เมื่อสายไป แต่ถ้ารู้อย่างนี้ เธอจะไม่ขัดขวางเลย ตอนนี้วาสนาได้แต่มองลูกชายคนเดียวของเธอด้วยความเวทนา ในขณะที่สองแม่ลูกอยู่อีกมุมหนึ่งของเรือ โดยมีสมุนอีกสองคนประกบอยู่ ปองพลก็ฉุนขาดที่เห็นแววตาผิดหวังของพ่อที่มองมา เขาเกลียด เกลียดที่ตัวเองไม่เคยเป็นลูกที่ได้ดั่งใจพ่อเลยสักครั้ง ปองพลเก็บกดจนระเบิดออกมาทุกการกระทำ และวันนี้เขายิ่งทนไม่ได้ที่พ่อมองเขาด้วยแววตาผิดหวัง ในขณะที่มองสองแม่ลูกนั่นด้วยแววตาห่วงใย ช่างน่าอิจฉา ไม่สิ น่ารำคาญต่างหาก โคตรเกลียดพวกมันเลย พ่อมาที่นี่ทำไม มาคนเดียวไม่พอยังพานางนั่นมาด้วย พ่ออยากเห็นผมระเบิดหัวไอ้เด็กนั่นใช่ไหม แกอย่าทำโง่ๆนะปิงปอง ปิงปองเหรอ พ่อจำชื่อเล่นผมได้อีกเหรอ ผมจำได้พ่อเอาแต่เรียกผมว่าไอ้ปอง ไอ้โง่ปอง ไอ้ลูกนอกคอก ปองพลตวาดเสียงกร้าว พ่อขอโทษ พ่อไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษเหรอ ไม่ได้ตั้งใจเหรอ พ่อไม่เคยเห็นผมอยู่ในสายตาด้วยซ้ำ เห็นสิพ่อเห็น ทรงพลละล่ำละลักบอก ขณะข่มใจก่อนเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ปิงปอง แกได้ชื่อนี้เพราะพ่อกับแม่ที่เจอกัน เพราะเราเป็นนักกีฬาปิงปองเหมือนกันไง แกก็รู้ ก็รู้แล้วยังไงอ่ะ พ่อแค่เคยรัก แต่ต่อมาพ่อก็ไม่รักมันแล้ว เหมือนกับที่พ่อไม่เคยรักแม่แล้วก็ไม่รักผมนั่นแหละ ปองพลระเบิดอารมณ์พร้อมเสียงหัวเราะขื่นขม ทรงพลใจหาย เหมือนลูกชายกำลังสติหลุด เขาสะกดกลั้นอารมณ์จะตอบโต้ไป แต่ปองพลกำลังเลือดขึ้นหน้า ตั้งใจทำร้ายแอลเหมือนอาคเนย์ อย่าทำร้ายคนอื่นอีกเลย ถ้าฉันทำให้เธอแค้นก็จับตัวฉันไปไม่ดีกว่าเหรอ วาสนาต่อรองไม่พอ ยังก้าวช้าๆเข้าหา แววตาของเธอมุ่งมั่น ทั้งเด็ดเดี่ยว ด้วยเห็นว่าแอลเริ่มมึนงงไม่ได้สติ เพราะเลือดยังไหลเป็นทางอย่างต่อเนื่อง ขืนปล่อยไว้นานกว่านี้อาจเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ นาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกชายสุดที่รักของเธออีกแล้ว อย่าใจร้อนสิ ยังไงก็ได้ตายทั้งแม่ทั้งลูกนั่นล่ะ พูดจบ ปองพลก็ใช้ปลายกระบอกปืนชี้ให้วาสนาก้าวมายืนด้านข้างเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกัน เมื่อกระชากแขนวาสนามาได้ ปองพลก็ล็อกคอเธอด้วยอ้อมแขนแข็งแรง แล้วผลักแอลให้ห่างออกไปอย่างแรง มึงนี่โชคดีนะไอ้แอลที่มีแม่คอยปกป้อง เธอก็มีฉันไง วาสนาเกลี้ยกล่อม ฉันเคยไม่ดีต่อเธอเหรอปองพล วาสนาเห็นสีหน้าปองพลลังเล ก็มั่นใจว่าลูกเลี้ยงจะไม่ทำร้ายเธอ เพราะเห็นแก่พ่อของตัวเอง ก็รู้สึกว่าความคิดของเธอนั้นพลาดอย่างแรง เพราะไม่ทันไร ปองพลก็จี้ปืนที่สีข้าง แล้วกดปลายกระบอกมันซ้ำๆจนรู้สึกเจ็บ ไม่ทันแม้แต่จะร้องแสดงความเจ็บ ปองพลผลักเธอให้ก้าวไปยืนทางฝั่งหัวเรือ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับที่แอลยืนอยู่ แอลที่ยังมึนงงเริ่มตั้งสติได้ พยายามมองหาตัวช่วยหรือเครื่องทุ่นแรง แต่ทว่า พ่ออยากให้ผมเล็งตรงไหนก่อนดีล่ะ ลำตัว หน้าอก หรือกลางหน้าผาก ไอ้ปอง แกอย่าทำบ้าๆ ทรงพลตวาดลั่น ต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้ ปิงปองปิงเปิงอะไรน้ำเน่าทั้งนั้น จริงใจของพ่อต้องเรียกผมว่าไอ้ปอง ตอนนี้มีแต่ไอ้ปองลูกชั่วของพ่อนี่แหละ ที่จะเป่าเมียพ่อกับลูกของมันให้ตายตกตามแม่ผมไป ปองพลว่าอย่างคนเสียสติ พร้อมกึ่งฉุดกึ่งลากวาสนาไปยังจุดที่เขาได้เปรียบ ไม่มีใครเข้ามาใกล้เพื่อช่วยเหลือได้ เพราะนั่นหมายถึงอันตรายที่อาจจะเกิดกับสองแม่ลูกถึงชีวิต หยุดทำอะไรไม่คิดได้แล้วนะ นั่นแม่แกอีกคนนะ แม่เหรอ แม่เหรอ ปองพลตวาดก้องพลางหัวเราะร่วน ก่อนจะยิงปืนขึ้นฟ้าระบายความเครียด โอกาสนั้นเองที่วาสนาคิดว่าสามารถแย่งปืนปองพลได้ จึงโผเข้ายื้อยุดกันไปมา สุดท้ายเธอก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ถูกปองพลตบหน้าถึงสองครั้ง กลิ่นคาวเลือดเลยอบอวนอยู่ในปาก แต่ถึงอย่างไรก็ยังพอมีแรง เลยได้ใช้ข้อศอกกระทุ้งใส่ท้องปองพล แต่ถึงอย่างไรก็ยังพอมีแรง เลยใช้ข้อศอกกระทุ้งใส่ท้องปองพล และเป็นเหตุให้เกิดความชุลมุน สุดท้ายปืนก็หลุดมือกระเด็นหล่นลงทะเลไป อาคเนย์ที่ลอบกลับขึ้นเรือได้อีกครั้ง หลังจากดำลึกหลบกระสุนที่ปองพลรัวใส่ มันถากใบหูเขาไปจนได้เลือด ไม่ได้มีบาดแผลหนัก เขาซ่อนตัวรอจู่โจมเข้าหาจนได้จังหวะที่พอดี จึงกระโจนเข้าไปรวบตัวปองพล แต่ทว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทันทีที่แอลเห็นอาคเนย์เขาก็ร้องเรียกด้วยความดีใจ พี่เน อาคเนย์พยักหน้าให้แล้วยื้อยุดร่างปองพล แต่มันเหมือนหมาบ้าที่พละกำลังมหาศาล สุดท้ายก็ใช้ศอกถอมเข้าท้องอาคเนย์อย่างแรงจนดิ้นหลุดไปได้ ตายยากนะมึงไอ้เน ปองพลคำราม เมื่อเห็นอาคเนย์กำลังรวบรวมแรงกายลุกขึ้น ก็เตะเข้าสีข้างจนทรุดฮวบไปอีกที ตั้งใจจะจบงานให้เร็วที่สุด จึงล้วงหยิบมีดพกที่ซ่อนเอาไว้ในสาบเสื้อเชิ้ต และจะแทงวาสนาให้จบๆไป ความโกลาหลจึงเกิดขึ้น แอลกลัวแม่ได้รับบาดเจ็บ เพราะระหว่างที่วิ่งหลบคมมีดจากปองพลไปมานั้น เธอสะดุดขาตัวเองล้มลงจนข้อเท้าแพลง แอลหวีดร้องสุดเสียงพุ่งเข้าไปเอาตัวบัง ขณะเดียวกัน อาคเนย์ก็ใช้ความเร็วกว่า พยายามดึงร่างของแอลให้พ้นคมมีดจากปองพล จนมีดพลาดไปปักพื้นเรือ มึงสองคนรักกันมากเลยใช่ไหม ปองพลยิ้มเหี้ยมเหมือนคนบ้า แรงจึงมีอย่างมหาศาล ขณะคำรามขู่ มือก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วกวัดแกว่งไปทั่ว ฝ่ายทรงพลจำต้องตัดสินใจตวาดใส่ลูกชายอีกหนเพื่อเตือนสติ และยุติเรื่องทุกอย่างโดยไว ปิงปอง แกทำทุกอย่างเสียหายมากแล้ว ถ้าไม่หยุดเรื่องทั้งหมด แกจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะ แม้แต่นามสกุลของพ่อ ปองพลฟังแล้วยิ่งสะเทือนใจ พ่อก็ห่วงแต่นามสกุล ไม่ได้ห่วงเขา ปองพลสงบลง สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด ขณะที่น้ำตาก็หลั่งออกมาเป็นสาย แน่ล่ะ เขาเสียใจ ผิดหวัง และอดสูต่อเรื่องตรงหน้า พ่อไม่เคยรักเขาหรืออย่างไร ถึงทำร้ายเขาด้วยถ้อยคำรุนแรงต่อหน้าคนอื่น ปองพลเผยยิ้มจางๆทิ้งมีดลงยกมือขึ้นทั้งสองข้างแสดงให้เห็นว่ายอมยุติทุกอย่างด้วยหัวใจที่แตกสลาย ฝ่ายทรงพลจึงตั้งใจเข้าไปดูอาการวาสนา ทว่าก้าวไปได้สองสามก้าวปองพลก็แสยะยิ้มชั่วร้ายพุ่งเข้ากระแทกร่างพ่อจนล้มหงายหลังจากนั้นก็ฉวยเอาปืนที่พ่อพกติดตัวไว้เสมอมาอยู่ในมือของตนแทนเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป้าหมายที่ปองพลเล็งไว้คือวาสนา ในเมื่อพ่อรักผู้หญิงคนนั้นมากกว่าเขานี่แหละจะทำให้พ่อต้องแตกสลายไม่ต่างกัน อย่านะไอ้ปองพ่อร้องห้ามเสียงหลงขณะที่ปองพลเล็งปืนไปที่วาสนาที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆแอลที่ถูกอาคเนย์กอดไว้แนบแน่นปองพลหัวเราะบ้าคลั่งก่อนจะประกาศกร้าวเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะแกนางแม่เลี้ยงสารเลวเพราะฉะนั้นแกก่อนเลยปลายกระบอกปืนจากมือของปองพลที่เล็งเป้าไปที่แม่ทำให้แอลที่เห็นเข้าพอดีรีบสะบัดตัวจากอาคเนย์ทว่าเสียงปังนัดแรกเฉียดเป้าหมายไม่เป็นอันตรายต่อใครแต่นัดที่สองนั้นพุ่งตรงไปยังแอลที่วิ่งเข้ามาขวางร่างแม่ของเขาเอาไว้ในขณะที่อาคเนย์โผล่เข้ากอดทำให้กระสุนเจาะทะลุร่างอาคเนย์จากด้านหลังทันทีท่ามกลางความตกตะลึงของทุกฝ่ายและแอลก็เป็นคนแรกที่รับร่างโงนเงนของอาคเนย์ไว้ได้ทันพี่เน ปองพลยิ้มเหี้ยมสะใจและกำลังจะทำเรื่องชั่วช้ากว่าเดิมด้วยเป้าหมายคือแอลที่ส่งเสียงร้องน่ารำคาญแต่เสียงเรือตำรวจน้ำและเรือป้องกันภัยที่ขับมาอย่างเร็วพร้อมประกาศเตือนให้วางอาวุธและมอบตัวแต่โดยดีทำให้เขาชะงักทรงพลหน้าเสียกลัวลูกชายเป็นอันตรายรีบบอกด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหอบอย่าทำผิดไปมากกว่านี้เชื่อพ่อนะปิงปองหยุดพูด ปองพลแผดเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนแพ้และต้องรับโทษหนักแต่เพียงผู้เดียว